พร้อมจัดให้เสมอ ครม.เคาะเพิ่ม จ่ายเงินเยียวยาทุกคนต่ออีก 1 เดือน รับ 5,000 บาท รวมเป็น 20,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายกรัฐมนตรีพร้อมจัดให้เสมอ เยียวยาต่อ 5,000 บาทเพิ่มอีก 1 เดือน ขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ยืนยันตนพร้อมรับผิดชอบ หากโควิดกลับมาระบาดในรอบที่ 2 อีก ก็พร้อมที่จะเยียวยาต่อเนื่องอย่างแน่นอน ล่าสุดทางรัฐบาลก็ได้มีมติเตรียมสั่งเคาะจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มต่ออีก 1 เดือน รับอีก 5,000 บาท โดยจะเคาะจ่ายหลังจากจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางครบหมดเรียบร้อยแล้ว โดยภายในอาทิตย์หน้าก็จะมีการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางอีก 3,000 บาท ได้แก่กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้พิการ โดยจะจ่ายรอบเดียวได้เงิน 3,000 บาท หากจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางครบหมดทุกคนแล้วก็จะได้เงินครบถ้วนกันทุกคน ทางรัฐบาลและกระทรวงการคลังก็จะทำการเคาะมาตรการอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป โดยล่าสุดมีข่าวออกมาว่าจะเปิดโครงการเยียวยารอบที่ 2 เนื่องจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ทางรัฐบาลก็ยังไม่ปิดให้บริการแต่อย่างใด แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไป อาจจะเยียวยาต่ออีก 1 เดือน หรือ 3 เดือนหรือไม่ โดยสัปดาห์หน้านายกรัฐมนตรีก็จะนำทีมเข้าประชุมคณะรัฐมนตรี จะเน้นเคาะมาตรการการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุม ครบทุกกลุ่มเป็นหลัก หลังจากเศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นตัว และไม่เป็นไปตามทิศทางที่รัฐบาลคาดหวังเอาไว้ จากวิกฤตไวรัสโควิด-19 โดยการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนาน 3 เดือนนั้น จะให้ลงทะเบียนใหม่ หรือจ่ายเพิ่มผู้ที่เคยลงทะเบียนไว้แล้ว ต่อเพิ่มอีก 1 เดือน หรือจะให้คนที่ยังไม่เคยได้เงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันมาก่อน ได้ลงทะเบียนเพิ่มอีกด้วย อย่างไรก็ตามก็อาจจะต้องรอคอยจากมติที่ประชุมก่อน โดยนายกยังยืนยันว่าจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อย่างแน่นอน และหลายฝ่ายจะมีมติเห็นชอบหรือไม่ ก็ต้องรอลุ้นติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ